ปู่บ่ค่ะ
เออเออผู้เป็นนางมาแล้วนั่งเศร้า
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวข้ามนั่งเพิ่นให้มาเจ็ดอันมันมันจะเป็นเจ็ดหก
เดี๋ยวค่ะปู่ เดี๋ยวเอากระดาษมาจดกัน เจ็ดหกบ่ค่ะ
เออเจ็ดหกก็มันมันมีเลขสี่เหลี่ยมอ้อมอยู่
เจ็ดหก
เจ็ดหกวันนี้ปูปูปูสีทองคำมันให้เจ็ดเจ็ดหกกับปูมุ่นปูหลวงนี่เพิ่นบัดมากลับให้เป็นหกเจ็ดจังซี่ล่ะเลขสี่อ้อมอยู่บัดนี้
ค่ะ
ก็เลยเตียวเจ็ดหกกับอันสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่ล่ะเพราะนี่ล่ะเตียวตัวนี้บ่ตีอะไร
ค่ะ หกสี่ เจ็ดหก สี่เจ็ด แล้วก็หกสี่บ่เจ้าค่ะ
เออ
โอ้
อันนี้นั่งนั่งมือเศร้านี่นั่งมือเศร้านี่
ปู่นั่งเมื่อเช้านี้
เออแต่ว่านั่งเหมือนมือมือมือว่านนี่เป็นนั่งต้นตะเคียนนี่ได้หกศูนย์ตัวเดียว
นั่งต้นตะเคียน
เอออยู่ทั้งว่าปีเป็นนั่งโยมเจ้าได้ตัวเดียวคือหกศูนย์ตัวเดียว
ค่ะ
ก็เป็นนั่งก็ได้ล่างนี่ตัวนี้ต้นต้นนี้ต้นตะเคียนต้นนี้
ได้ล่างบ่ค่ะหกศูนย์นี่
เออล่าง
อันเจ็ดหกสี่เจ็ดกับหกสี่นี่บนบ่ค่ะ
แต่ว่าพูดมากก็มากล่างแล้ว
โอ้ค่ะ
เจ้า
ไปกลับเอาเนาะค่ะ
เจ้าพูดมากเบิดเลยเออมากมากล่างไหมนั่งมือเช้านี่เพิ่นก็มองนี่เพิ่นก็ให้ที่เลขที่แล่นต่ำเลขหกต่ำต่ำอยู่เหมือนงวดงวดสุดท้ายมือสุดท้ายที่เราไปนั่งเอา
ค่ะ
นี่ก็ไปนั่งเอาตอนตอนมือสุดท้ายวันอังคารพอดีก็แต่นั่งปุ๊บเพิ่นก็บ้านให้ดอกตอนก็สายฟันก็สายแล้วบัดบ่โดนเพิ่นก็ไม่เขียนให้เจ็ดหกก็ได้เขียนให้แล้วก็นั่งเดินไปเดินไปเดินไปนี่เพิ่นมาเปลี่ยนอีกองค์นึงเพิ่นมาเปลี่ยนให้หกเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
เลขสี่แล่นอ้อมเลขสี่มันสิแล่นอ้อมเนี่ยเลขสี่แล่นอ้อมเวียนไว้เลย
ค่ะ
ก็เลยเสี่ยวเจ็ดหกกับเจ็ดสี่เป็นนี่ละ
เจ็ดหกกับเจ็ดสี่
เออเสี่ยวตอนนี้ตัวเลขสี่มันก็ไม่ได้จับคู่ดอกเจ้าจับให้เยอะ
ค่ะ
เลยว่าอัน เลย แต่เนี่ยครับเจ๊ตังค์แล้วก็เลย อาตมาได้โทรไปบอก
ค่ะปู่
เออได้โทรไปบอก
ตัวเก่าปู่บอกเมื่อใดก็ฮะค่ะ
ตัวเก้ากับหกเจ็ดกับห้าเจ็ด
ค่ะ
ห้าหก ห้าหก
ตัวเก่าเนาะค่ะเนาะ
เออกับห้าเก้ามันมีสี่ตัวเอาตัวเก้าตัว
บัดนี้ตัวใหม่
เออตัวไม่นี่เพราะว่าเป็นนั่ง นั่งสามเที่ยก็มีตั้งหกเจ็ดเจ็ดหกมันนั่นก็ประกอบกันซื่อๆไหม
ตัวใหม่กับตัวเก่าได้คือกันเนาะค่ะเนาะ
เออตัวตัวเก่ากับตัวใหม่มันแต่แต่ก็เจ็ดหกหกเจ็ดคือเก่าไหม
ตัวเก่าปู่ให้หกเจ็ดบัดนี้ตัวใหม่ปู่ให้เจ็ดหก
เออ
มันเลยเป็นตัวเดียวกันนะคะเนาะ
เออเป็นตัวเดียวกันมันมาแถมแต่เลขสี่ก็ได้จับใจเสื้อ
ค่ะ สรุปแล้วมันมาแต่เลขสี่เลนอ้อมนี่มันบ่ค่ะ
เออไม่มีแต่เลขสี่แล้วรวมเลขตัวอื่นบอกให้มากแต่บ่เห็นมาใกล้
ค่ะ โอ้
เลยเลย เกิดที่แม่นตัวนี้ตัวปูคนไทยก็เศร้านี่มันหลุมนั่งออกมาเศร้า
แสดงว่าสิมาเพิ่มนี่สี่เจ็ดปู่
บินบาทมาบินบาทมาเข้าไป หมู่
สิมาเพิ่มนี่สี่เจ็ดกับหกสี่
เออ เออ
แล้วก็หกศูนย์
เออหกศูนย์นี่เมื่อวานนี่เป็นนั่งเอาอยู่ต้นตะเคียนนี่หรอ
แต่ว่าอันนี้น่ะนั่งเมื่อวานเนาะต้นตะเคียนเนาะค่ะ
เออหกศูนย์ตัวเดียว
ค่ะ อืม
แล้วก็เคยถึงลางน้ำเพิ่นนี่เนี่ยต้นนี้ก็เลย
ค่ะ
เออ มึงพิจารณา
อันปู่มั่นใจตัวใดค่ะ อัน
มันใจหกเจ็ดแล้วเจ็ดหกนั่นแหละ
อ๋อ ที่มั่นใจอยู่ในนี้มันมีอยู่สี่ห้าหกเจ็ดอยู่นี่มีเจ็ดคู่ปู่มักอัน ตัวใดนะคะ คู่ใดค่ะ
มัก เจ็ดหกเมื่อนี่เมื่อเมื่อสุดท้ายนี่ โค้งสุดท้ายเมื่อนี่เมื่อออกนี่ เจ็ดหก
ค่ะ
แล้วก็ ก็มัน เจ็ดสี่นี่ละ
สองสองคู่นี่เนาะค่ะเนาะ
เออบานนี้ซุ่มมันเบาๆซุ่มร่องๆกับห้าหก ละห้าหกก็มันหกศูนย์ไปนี่ละ
ห้า ห้าอันถ้าถ้า ถ้าอย่างงั้นก็ห้าเจ็ดห้าหกห้าเก้าแล้วก็หกศูนย์
ห้าหก เออ เออเจ็ดห้าหกเก้าละ
หกศูนย์ก็หกสี่ซุมนี้สิเป็นตัวรองบ่ปู่
ร่องๆแต่ว่า ก็เป็นตัวร่อง
อันเจ๊ตังสิเอานำอยู่ดอกค่ะเจ็ดหกกับเจ็ดสี่นี่แหละเอาสองตัวนี่แหละ
เออเมื่อสุดท้ายนี่ว่าโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นขึ้นมาให้ปั๊บเลยเนี่ยมันบ่ให้บ่ให้มาบ่ให้ซ้ำให้จังได้ตัวอื่นบ่เนี่ย
ค่ะ
เพิ่นนั่นมาให้แต่เจ็ดหกอีกวะนะ มันสิคักแท้นอนดอก มันนั่นสิอั้นนี่แหละได้ยินว่าอั้น
จังว่านี่แหล้วค่ะ เพราะเขาสิซื้อเพิ่นอันนี่แหละ
เออ เออ นี่นะทั้งพุ่นเจ๊แดงเบิ่งคลิปเจ๊แดงว่าอั้นแล้วเด้อมัน
ค่ะ
อาหัดมื้อนี่เบิ่งเบิ่ง
อืม
เบิ่งคลิปเพิ่น อั้นเนี่ย
ค่ะ
ที่ตรงกับหลวงปู่สี่ศูนย์ ก็ลองเบิ่งละ
ค่ะปู่
แม่เออลองเบิ่ง แต่บ่ได้มาต้นไม้ล้มลุกอีกเที่ยติ
บ่ทันได้ไปอยู่ค่ะว่าสิไปอยู่อันเมื่อวาน เมื่อวานก่อนหันกลับไปอันปู่ดำผ่านไปอยู่ค่ะพอดีว่ามันค่ำแหมค่ะก็เลยบ่ได้แวะ
เออผู้ดำครับ
ที่แรกว่าอยากไปอยู่
เมื่อ แต่ว่าอัน จะเบิ่ง เจ๊ตังมาแต่พุ่นละไปเบิ่งเห็นมาเบิ่งต้นไม้ล้มลุก ที่ตรงหน้าเพิ่นเออ
ค่ะ ว่าอยากไปอีกอยู่งวดนี้ถ้ามีโอกาสว่าสิไปอยู่ค่ะบางเทื่อก็จังหวะอัน บ่ฮอดเพิ่นน่ะนะ ก็
เออ
คันเพิ่นอยากให้ไปมันก็ฮอดเองหั้นล่ะแต่ว่า
เออ
คือว่าเราไปหลายหม้องเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยแบบแล่นหน้าแล่นหลังบางเทื่อก็พยายามอยากแล่นอยู่ก็แล่นบ่ทันน่ะค่ะ
อืม
อย่าคือปู่โทรมาจั่งซี้ก็เออพอได้อั่นเอา
อืม
อันตัวเลขโชคลาภลงให้แฟนคลับแหน่แต่ว่าบางเทื่อมันเราก็บ่รู้เนาะคันปู่บ่บอกเราก็บ่รู้เดะ นั่นล่ะค่ะ
เออ
ปู่บ่เมตตา
ครับ
อัน
ก็ได้ เวลาก็ได้
ค่ะแนวทางก็บ่รู้
ถือว่าคุณงวดเนี่ยถือมาเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
แต่อยู่น้ำน้ำพญานาคน้อยมื้อเช้าเนี่ย ขอน้ำพญานาคน้อยว่าเพิ่นต้องบอกอยากจะได้โทรบอกโยมเพิ่นนั่นน่ะ
ค่ะ
ก็เลย ก็เลยไปนั่ง นั่งอยู่หม่องเก่าแล้วหม่องที่หกเล่นต่ำเลขหกนั่นละ
ค่ะ
หม่องเลขสี่เล่นต่ำเลขหกต่ำต่ำเลขกันหกสองยืนเบิ่งอยู่
อืม
มันเอาเป็นหกหนึ่งเนี่ย
เลขสี่ตำเลขหก
เออใกล้เคียงเนี่ยกลัวว่าหันเลขสี่เล่นต่ำเลขหกเด้
โอ้งวดว่างหันเนาะปู่
เออ
ค่ะ
วันนี้วันนี้เพิ่นนี่ขึ้นมาเป็นสี่เลยเพิ่นบ่ได้เล่นต่ำเลยเพิ่นนี่ขึ้นเป็นเลขเจ็ดปุ๊บเพิ่นก็เขียนเลขหกปั๊บ
โอ้หกอยู่โอ้ยมัน
ตอนนี้ก็นั้นเพิ่นก็ขีดกลางเนี่ย
มันใจ มันใจหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะค่ะ มันสิได้สิซื้อได้บ่เนาะบาทนี่
เออขีดกลางไว้บัดนี้ก็มาเปลี่ยนหกเจ็ดบัดนี้
ค่ะ
ปูนี่มีปูสองปูเอิ้นปูสงปูศรีสงครามกับปูหลวง
ค่ะ
อยู่อยู่อยู่บ้านเพิ่นน่ะบ้านหนองแต่
ค่ะ อืม
หนองแต่ตำบลบ้านหวาย ครับอยู่หนองน้ำเพิ่นเป็นพญานาคน้อย พญานาคน้อยขึ้นตะกี้คนโอ้ยเนี่ยเจ้าออกโทรทัศน์ถึงตัว
เอาบ่ปู่เอิ้นเจ๊ตังสิได้ไปเบิ่งอยู่บ่อยากไปเบิ่งเนาะอยากไปนั่นเพิ่น
เออมีโอกาสใครมาเบิ่งก็ได้
ไปไหว้เพิ่น
พญานาคน้อย
ชมบารมีเพิ่นแหน่
มาใกล้ๆมามามาใกล้ๆมือมือ มือมือวันอังคารไปนั่งพอดี
ถ้ามีโอกาสจะสิแวะไปอยู่เด้อค่ะ
เออ
เดี๋ยวหาจังหวะก่อนเด้อค่ะปู่
เออ
ค่ะ
เออเออ
อันอันของเฮานี่ถูกมาจักงวดแล้วก็ค่ะปู่
พอเพิ่งถือมันถือมาหลายงวดเนี่ย
ค่ะ
เออแต่ก่อนกับเปียวอยู่ทั้งหุ่นหนองบัวลำพูแต่สมัยนี้กี่เขาน้ำขาบ นี่เขาสุกว่าส่วนหมดแล้ว
ค่ะ
ตะกี้ก็ เก้าห้าหก แล้วก็ห้าหกล่างบอกจังซี่ละ
ค่ะ
เออศูนย์หกศูนย์ศูนย์หนึ่งหกเก้าหนึ่งหกสี่บอกต้องเป็นเนี่ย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  มา
ค่ะ
มามาหลาย
ค่ะปู่ แสดงว่าเลขเขาตลอดเนาะค่ะเนาะ
เขาอยู่นี่เขา อยู่ ว่ามัน
เดี๋ยวสิเอาลงให้แฟนช่องเบิ่งเด้อค่ะ
เขา
ปู่เทื่อมีคนโชคดีเทื่อผู้ใดโชคดีก็ให้เขาเจ้า ทำบุญมานำก็ติดต่อมาทางเจ๊ตังนี่ล่ะ ตามเบอร์ศูนย์
เออบ่ยากหรอกกันรัฐมา
ค่ะ
ต่างไม่หลายหรอกจนเรากดไม่ไหว
ค่ะปู่
บ่ใครได้เออบ่ใครได้ห่วง คนใดหรอกแนวอื่น
สาธุปู่โปรดภายแน่เถาะเจ๊ตังก็ยังมีแนวใส่ใจอยู่
แต่ว่า เออ
เธอได้ปลดหนี้ปลดสินนำเขาแน่จักหน่อยบ่หน่อยก็หลายก็ยังไคแหมค่ะ
เออ ถึงว่าเรียกอยู่แต่
พอได้เติมน้ำมันไปหาโชคลาภให้แฟนคลับนี่นะ
หาหนึ่งกับฝัน เออหาหนึ่งกับฝันว่างูมาบอกหาหนึ่งแม่ว่าได้งูเราได้เหรอ
อีหยังงวดใดปู่
หาหนึ่งนะต้นหาหนึ่ง
โอ้ตอนนั้นน่ะบ่ค่ะ
เอองูมาบอกงูมาว่าหัวหัวหาหางหนึ่งกษัตริย์ว่า
ค่ะ
จะทีเนี่ย มันนี่ไปนั่งก็ได้ตัวเดียวนี่วันนี้เข้ากันนัวคักละ
ค่ะ สรุปงวดนี้เนาะปู่เนาะเจ็ดหกเด่นเด่นมาเด่นเด่นเลย แต่ว่าปู่คือว่าอันเลขสี่มาแลนต่ำเนาะบานนี้เจ็ดหกเอาเจ็ดสี่ใส่เนาะ
เออ ควร บ่เลขที่มันแล่นอ้อมแม่งวันนี้แม่
อ๋อแลนอ้อม
ไอ้นี่เขียนลองเขียนเลขเจ็ดไว้อีกสี่ก็เลขหกเบิ่งนี่ เขียนไว้วันนี้ก็เห็นก็ยังเลขศูนย์สี่แม่มันม้วนไว้เลขที่มันสิแล่นอ้อมเนี่ย
อ๋อ
เลขที่มันแล่นอ้อมไว้บ่ให้ไปไสแม่ไปขายก็ว่าบ่ให้ไปไส
เลข เลขสี่แลนอ้อมไว้แสดงว่าล็อกเจ็ดหกไว้เลยแม่นบ่ปู่คิดว่าซั่นบ่ค่ะ
เออเออวางสั่นล่ะเป็นหมายความวางสั่น
อ๋อ มันมัน
ขันเอาเขียนใส่เขาเขา
มันสิบ่เป็นอันเจ็ดหกศูนย์นำบ่ปู่ <laughs>
บ่บ่ก็บ่แน่นอนนะแต่ว่า มันตีได้หลายอย่างนี่ตีได้หลายตัวเลยแต่ว่าเอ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 านี่ละเอาเจ็ดสี่ เจ็ดหกนี่ละ
สองตัวนี้เนาะค่ะ
เออสองตัวนี้เด่น มาสุดท้าย
ข้าสั่นกับเจ๊ตังกะสิลองเสี่ยงโชคลาภเบิ่งสองตัวนี้ปู่ ทุนบ่หลายดอกแต่ว่าหากสิเล่นไว้เบิ่งเย็บๆไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เออ เออลองลองมึงตัว อาจารย์ทะเย่เพิ่นก็ว่าเจ็ดหกมาเด้อาจารย์ อาจารย์ท่านใจบ่นี่เบิ่งคลิปเพิ่นนี่
ค่ะ
เพิ่นว่ามาเนี่ยมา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 ระดับที่สองเลยเจ็ดหกหกเจ็ดอ่ะ
เจ๊ตังฝันปู่ฝันอยู่อันที่แรกไปอยู่ต้นกกจิกไหมคะ
อืม
ไปอยู่หัวไฮไปหน้าบัดนี้นั่นอันที่ถ่ายลงในคลิปนั่นอ้ยอย่าคือว่ามีอันเป็นอันที่แรกเป็นคนเฒ่าๆผมยาวบัดนี้มีข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาเป็นสองสามคน อย่าคือเพิ่นมีชีวิตอยู่ในต้นไม้จิกใหญ่ไหมคะมีโอกาสที่ไปถ่ายอยู่นี่
โอ
อันบัดนี้นั่นเจ๊ตังนั่นเห็นที่แรกน่ะเห็นเป็นสองสาม
้
บัดนี้แล้วก็มาเห็นเป็น อันเป็นล่างๆเนาะอันเป็นความบ่มั่นใจนะแม่ค่ะแล้วก็เห็นเป็นอัน ล่าสุดนี่เห็นเป็นเจ็ดหาก็เลยอธิษฐานเนาะ
เจ็ดหามันดังก็ได้คือกันเจ็ดหาก็ได้
อธิษฐาน อธิษฐานว่าอั่นเอาให้ไปฝันบัดนี้มาฝันอีกแม่ปู่ได้เจ็ดหาแม่บัดไปซื้อผัดบ่มี
หกเจ็ดเจ็ดหก
แน่ให้เอาเจ็ดหกซะเนาะปู่
เออเพราะแม่ออกมันเพิ่นเนี่ยมาจากเพิ่นถาม
โอ้ค่ะ
เออแม่ออกเพิ่นว่าเอาตัวใดว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยว่าเจ็ดหกเจ็ดไปนั่งกันบ้านน้องแก่มา
ค่ะ
นี่นี่สิก็เลยเบิ่งนั่นน่ะภาษาเด็กเด็กไม่เขียน
ค่ะ เจ๊ตังผัดฝันก็เลยว่า ก็เลยฝันก็เลยว่าเอ้า ฝันเจ็ดหาเอาเจ็ดเอาเจ็ดหาไปหาซื้อก็บ่ได้ไหมค่ะ
มันซื้อว่าได้แล้วเจ็ดหานี่นี่เพิ่นไหนสิเห็นเจ็ดไหนไม่ออกซะดอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เลขสี่นี่มันสิเล่นออกไปสิ
ค่ะ
ก็เลยมาเตียวว่ามันก็ต้องเป็นเจ็ดสี่ กับเจ็ดหก
สรุปสองตัวนี่แหละเนาะปูเนาะ
เท่านี้ละ อืมแต่ว่า
เจ็ดสี่เจ็ดหก
มื้อสุดท้ายนี่มันได้ได้ไปน้องแต้ว่าหั่น
ค่ะ
ไปบินตามมาก็ไปไปน้องแต้ไปหาญาพญาพญานาคน้อยนะ
ค่ะ
ตัวไหนนะนี่
นี่
ตัวเดียวนี่สิ
เนี่ย
เจ็ดหก เป็นหกเจ็ดสี่
ก็เลยโทรไป
หกเจ็ดนี่นะ
โทรไปหาอัน โยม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 พรนั่นแล้วเนี่ย
ค่ะ
พรยังก็เฮห้า
ค่ะ
พารวย
ค่ะ
เฮห้าพารวยเฮห้าพามวลเนาะพาพารวยพามวล
ค่ะปู
เออก็บันมานี่ช่องมานี่เพิ่น
ค่ะ
บอกเพิ่นแล้วว่าเพิ่นว่าโทรมาได้ปู่เอ้ยย่ำมันเป็นนางมือสุดท้ายแล้วเลยโทรไปหาเพิ่นบอกเพิ่นแล้ว
ผัวกับเมีย ค่ะ
ว่าบอกจัดหนังเลยเนี่ยโยมพอให้นั่งได้เจ็ดหกกันนะ
ค่ะ ทีมงานเดียวกันนี่ล่ะปู
เออเห็นละ
ค่ะ YouTube นำกันนี่ล่ะฮักกันแพงกันผู้ใดมีตัวเลขก็แบ่งปันกันไปนี่ล่ะครับปู
เออเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นแล้ว
ให้มีโชคลาภนำกันสุกูสุคน
เออ
มันถูกข์มันยากหลายเนาะ เพื่อได้อั่นแบ่งปันได้โชคลาภนำปู่เนาะค่ะเนาะ
เออ แต่ว่า ไปนั่งเคยนั่งหมู่ในสีเคยคิวสินี่ ได้อยู่เด้ได้ จังดอนตะปูสิไปแต่ว่าคือว่าสิได้รถแล้วแต่ผู้ยังวัน บ่บานเพิ่นน่ะ
ค่ะ
มันน่ะบ่ได้ออกไปไส ไส ลองลองเบิ่งเด้อ
ค่ะปู่
จังได๋ เออ เจริญพรเด้อ
สาธุเจ้าค่ะ
เราในต่างเราก็นั่ง
ขายขายเข้ามา
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ นี่ก็เป็นตัวเลขของ เอ่อ ปู่สารคามนะคะ ท่านผู้ชมก็เป็นตัวเลขที่ปู่นั่งฝันนะคะ พญานาคน้อยก็ได้ตัวเลขให้แล้วนะคะ ก็คือเจ็ดหกและเจ็ดสี่นะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ
สาธ
เจ็ดหุ กเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดสี่นะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ